กินไม่ได้นะคะ กินไม่ได้นะคะลูก ห้ามกินนะ เล่นได้ห้ามกินนะ อ่า มาม่ามีครูให้ครูครู ใครใครจะเล่นอันไหน ใครจะเล่นไหนอ่ะบุนเดบุนเดใครจะเล่นไหน
ไอบุญนะอันบุญเด
ใครจะเล่นอันไหน น้องด้าเอาอันไหน น้องด้าจะเอาอันไหน เล่น traktor เหรอ เล่น traktor เหรอ อืม Vill du ha traktor? Vill du ha röda traktor eller vill du ha bonde? Vill du ha gubbe? Gubbe, en gubbe.
เป้
Ha en gubbe.
จัตุง
อืม traktor เสียแล้ว อ้าวอ้าว อือหือมีสั่น มีสั่น โอ้โห สั่น สั่น เป็นไรลูก ทำไมสั่น โอ้โห น้ำลาย น้ำยาใหญ่เลย น้ำยาใหญ่เลย พาบินร้อนเปล่า ถอดเสื้อเปล่า ร้อนไหม แดดส่องอะร้อนละ ถอดเสื้อก่อน ดึงอะดึง ดึง อ่ะ ถอดเสื้อเอง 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 ไหนพี่ภาวินถอดเสื้อเอง ค่อยๆนะ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ อ้าว ที่ฝุ่นเข้าน้องหมดแล้ว ใจเย็นๆ แดดส่องเลย อุ่นเลย ตอนขามามาเต็มยศเลยทั้งถุงเท้าทั้งหมวก ทั้งเสื้อ เสื้ออีกชั้นหนึ่ง แดดส่องอะร้อนเลย โอ้ย เสียงรถไฟดังมากเลย เสียงรถไฟดังมากเลย โธ่ น้องเอด้าจะเล่นอันไหน มีอันนี้อีกอันหนึ่งนะ มีนี้อีกอันหนึ่งนะ เอาเปล่า เอาให้น้องเอด้าหน่อย เอาวางไว้ใกล้ๆน้องให้น้องหยิบเอง เล่นไม่เป็นเลยสักอย่าง เล่นไม่เป็นเลยสักอย่าง พุงป่องมากเลยลูก เอด้าพุงป่องมากเลย ว่าไงคะ ว่าไงคะ พุงป่องมากเลย ทำไมทำไม
อื
ยังไงแหยงแหยง
ม
ก็หยิบสิลูกหยิบสิ จะเอาอะไรก็หยิบสิ อะไรก็หยิบสิคะ
จะกินจะจูเดว
อุ้ย ทรัคตู้สองคันเลย ทรัคตู้สอง
จะ จะจู สองคำเลย
Två traktorer.
จะจะจู
อืม ทำไมทำหน้างั้นนะลูกฮะ
จะจู
น้อย น้อยได้ทำไมทำหน้างั้นคะ
จะเจ
ห้ามกินนะลูกนะ กินไม่ได้นะ No no inte i munnen นะคะ Stoppa inte i munnen.
น่ะน่ะดมเดียว
อืม เล่นกับพี่ภาวี เล่นกับพี่ภาวีน
น่ะน่ะ
ร้อนป่ะลูกแดด
ดม เดียว
แดดโดนข้างเดียว
เดเดดมกำเดียว
ร้อนหน้าเปล่า
ดมมกเดียว
ร้อนมากเลยเหรอคะ อืม Det är varmt. พูดสิ Det är varmt.
เดวัน
Det är varmt. Det är varmt.
เดวัน
Det är varm dag. Det är varm dag.
ตั้งแต่จักดูเด็ก
วันนี้วันนี้อากาศร้อน
มีฝนแล้วยัง มีฝนไปแล้ว อาบินทุเย็น อากาศเย็นมาก น่ะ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 ดมแดดมแด
ไงเล่นเป็นไหมลูก เอด้าเล่นเป็นเปล่า เอด้าเล่นเป็นนะเปล่า เอด้านั่งแข็งนะ แต่ยังยืนไม่แข็ง ยืนไม่ค่อยอยากยืน ขาแบบว่างออยู่ ไม่ชอบเหยียด ยังไม่ปีนป่าย ยังไม่คลาน ยังไม่แบบ นอนอยู่นิ่งๆ นอนคว่ำกับนอนหงายนิ่งๆ นั่งก็นั่งนิ่งๆ
นั่งก็นั่งนิ่งนิ่ง่
ใช ยังไม่แบบว่าไต่ไปนู่นมานี่ ถ้านอนนอนอยู่อะจับ โอ้ย ถ้าจับนอนอยู่ จะหมุนไง เขาเรียกว่าอะไรอะ หมุนทิศอะ ตอนแรกอาจจะนอนอยู่ทิศเหนือ หันมาอีกทีอยู่ทิศใต้ได้
อื
หัว
ม
ไม่รู้หมุนยังไงเหมือนกัน ค่อยๆกระดึบกระดึบหมุน
ก็ค่อยกระดิกหมุนหมุนหมุน
ใช่ ช่วงนี้พี่พี่ภาวินพูดเลียนแบบหม่าม้าได้หลายคำแล้วนะ เพราะว่าพี่ภาวินเขาชอบดูวิดีโอตัวเอง ชอบพูดเลียนแบบหม่าม้า เวลาน้องเอด้าอยู่กับน้องเอด้าแล้วน้องเอด้าร้องไห้ พี่ภาวินก็คุยบอกกับน้องเอด้าว่าอะไร เป็นไรลูก ร้องไห้ทำไม ภาวินภาวินบอกน้องเอด้า เพราะว่าภาวินได้ยินหม่าม้าพูดบ่อย ภาวินก็พูดกับ <laughs> พูดกับเอด้า เป็นไงลูก
เพลงไหนอยู่
เป็นไงลูก ร้องไห้ทำไม บางทีก็บอก โอ้ยล้มแล้วล้มแล้วลูก เอียงแล้วลูก พูดเลียนแบบหม่าม้าทุกคำเลย เอาไปพูด แต่ก็ดีครับพูดถูกด้วยนะ ใช้ในถูกสถานการณ์ด้วยนะ เบื่อยังลูก น้องเอด้าเบื่อยัง จะขึ้นมายัง โอเคแล้ว เดี๋ยวมามาปิดวิดีโอหวัดดีก่อนหวัดดีครับก่อนหวัดดีครับ โอเค เพียงพอแล้วให้น้องเอด้าได้สัมผัสครั้งแรก ในกระบะทราย ก็โอเคนะ ก็ไม่มีแบบว่าร้องเริงอะไรเลยนะ ก็ enjoy ไหม มีความรู้สึกว่าแบบสนุกไหมคะลูกขา <laughs> ดูหน้าไม่ออกเลย
ดูหน้ามาออกดี
เออ ดูหน้าไม่ออกเลยอะว่าสนุกหรือเปล่า หรือว่าไม่สนุก หรือว่าอะไร เดาไม่ถูกเลยค่ะ ไม่มีเสียงเลยค่ะ แต่เขาชอบนั่งเล่นอยู่กับพี่ภาวินนั่นแหละ
ไม่มี เก็บ อยู่เก็บ
ชอบนั่งข้างๆพี่ชาย
พี่วัน
ชอบดูพี่ชายเล่น
ยา
โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ